ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหกเรียนทุกคนนะครับมีผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเยี่ยมชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามา สอง กิจกรรมนะผู้ชมครับคือหลายกิจกรรมชมแต่ผมจะมารีวิว สอง กิจกรรมก่อนผู้ชมครับก็คือ วันนี้นะครับวันเสาร์นะครับแจกเพชรเม้น UID ไว้นะผู้ชมครับคือวันนี้ผมแจกเพชรนะครับใครอยากได้เพชรฟรีอย่าลืมเม้น UID ไว้นะครับแล้วผมจะมาสุ่มแจกตอนเย็นนะครับโอเค
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาก็คือกิจกรรมเติมปั๊บรับไอเทมฟรีผู้ชมนี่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 เนาะวะ อันนี้กิจกรรม login ผู้ชมเป็นกิจกรรมสายฟรีต้อนรับวาเลนไทน์ผู้ชม login นะครับครบแปดวันรับไปเลย skin ปืนถาวรผู้ชมนี้เป็น skin ปืนอาร์คถาวรเอ้ย skin ปืนฟาร์มาถาวรผู้ชมครับใครที่เป็นสายฟรีไม่ควรพลาดผู้ชมครับแล้วก็ เรากิจกรรมเติมรับของฟรีนี่ผู้ชมอ่ะสามวันนะผู้ชม Free Fire X McLaren นะผู้ชมเป็น skin รถแมคลาเรนนะผู้ชมครับสีอย่างสวยนะผู้ชมครับ เพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็การควบคุมง่ายนะผู้ชมครับลดความทนทานของรถนะผู้ชมครับก็ นี่เป็น skin แมคลาเรนใหม่นะผู้ชมที่เข้ามานะผู้ชมเพียงแค่เติมเพชร ครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็รับไปเลยนะผู้ชมฟรีเลยผู้ชมคันนี้นะครับเติมเพชรสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็คือแปดสิบห้าบาทผู้ชมครับ สามารถเติมเพชรและรับได้เลยผู้ชมภายในสามวันนี้เท่านั้นผู้ชมครับถ้าเกิดไม่เติมตอนนี้จะไม่ได้นะผู้ชมสำหรับ skin แมคลาเรนตัวนี้นะแต่สวยผู้ชมมีเทอร์โบออกข้างหลังด้วยเป็นทรงรถแข่งนะผู้ชมนั่งได้สองคนนะครับ สวยงามมากผู้ชมสำหรับคันนี้ผู้ชมเป็นรถที่เข้ามาใหม่ผู้ชมครับแล้วก็ อีกหนึ่งกิจกรรมกิจกรรมสายฟรีผมรีวิวตอนเย็นผู้ชมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามาคือกิจกรรมนี้ผู้ชมหมัดน้ำแข็งกลับมาแล้วผู้ชมนี่ ใครที่อยากได้หมัดน้ำแข็งนะครับผู้ชมตอนนี้กลับมาแล้วผู้ชมครับคือเก็บหินครบห้าอันผู้ชมแล้วก็นี่ มีไอวอลใหม่ด้วยผู้ชมครับนี่นั่งบนบัลลังก์เลยผู้ชม ของรางวัลในนี้ก็โอ้โหมีท่าแล้วก็มีผมผู้ชมครับแล้วก็ มีของเกลืออีกมากมายผู้ชมนี่ครับกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาผู้ชมนี่คือ ไหนลองสุ่มแบบทีเดียวดูชม อ่าไม่ออก จริงๆก็อยากสุ่มร้อยผู้ชมแต่เพชรไม่พออ่าไม่ออก เดี๋ยวผมค่อยเติมตอนเย็นทีเดียว นะครับชมกิจกรรมนี้ก็จะเล่นเหมือนเดิมชมก็คือเก็บโทเค็นในครบห้าอันนะครับเพื่อรับหมัดน้ำแข็งชมแล้วก็ของนี้นะครับเมื่อครบสามอันเราสามารถที่จะใช้แลกเป็นการหมุนได้หนึ่งครั้งชมครับ แล้วก็ถามว่าเออพี่ครับ กิจกรรมนี้หมดกี่เพชรครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจชมเดี๋ยวตอนเย็นพี่มาสุ่มให้ดูชมว่าหมดกี่เพชรนะครับแต่ว่าหลักๆอ่ะพี่เคยสุ่มหมัดอ่ะแปดร้อย เก้าร้อยเพชรก็มีชมครับถ้าดวงดีชมครับกิจกรรมเนี้ยคือส่วนใหญ่จะดวงดีตลอดชมครับดวงดีกว่ากิจกรรมอื่นชมครับก็ หมัดน้ำแข็งเคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ออกไปผู้ชมตอนนี้กลับเข้ามาอีกครั้งแล้วถ้าเกิดใครอยากได้ไว้ก็อย่าลืมผู้ชมครับ อย่าลืมมาลองสุ่มดูผู้ชมครับก็ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายฟรีนะครับ อยากสุ่มฟรีๆผู้ชมก็เม้น UID ไว้เลยผู้ชมครับเพราะว่าคลิปนี้แจกเพชรนะครับผู้ชมครับผมจะแจกสุ่มแจกเพชรตอนเย็นนะครับ ใครที่อยากได้เพชรฟรีอย่าลืมเม้น UID ไว้ด้วยนะผู้ชม โอ้แต่สวยผู้ชมหมัดน้ำแข็งนะผู้ชมกลับมาเลยมาไอเย็นนะผู้ชมครับหนึ่งในหมัดที่เข้ามาผู้ชมครับแล้วก็ เข้ามานานแล้วแล้วก็หลายคนอยากได้ผู้ชมหมัดน้ำแข็งโซนกิจกรรมสายฟรีตอนเย็นผมมารีวิวให้นะครับเพราะว่ามันต้องเล่นเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำงานแล้วผู้ชมนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ผู้ชมกิจกรรมที่เข้ามาก็ประมาณนี้กับหมัดน้ำแข็งกับเติมรับของฟรีกับผู้ชมครับ แล้วก็แจกเพชรนะครับเม้น UID ไว้ใครอยากได้เพชรก็อย่าลืมเม้น UID ไว้ด้วยนะครับผู้ชม โอเค ไปแล้วแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย